ไม่ใช่อันนี้มันโซโล่เรามาเป็นทีมดิเนี่ย squad มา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  กดกดกด
โก้กินเลย
นี่
โอ้โหตายละ ตายละ
อืมอันนี้ไม่เคยเล่นนะเนี่ย
เคย
เคยเล่นเลย
ไม่เคย
ไม่เคยเล่นอะไร
เคย ก็ก็ยังเร็วอยู่กระหม่อมก็ยังเร็วเอ้ยหมีตุ๊กตาหมีอ๋อมันฮาโลวีนทีมฮาโลวีนเต็มเลย
ไอ้
ไม่ได้ทำอะไรวะเพื่อน
อันแล้วแบบ
มันทำให้ทำอะไรอะ
เขาเขา
ไม่วิ่ง
ลอยได้ด้วย
ให้วิ่ง
เฮ้ย
ถึงไหมวะไม่ถึง
เอาไม่ถึงเหรออ้าว ชิบหายแล้ว
โอ้ย โอ้โห
ชนกัน
อ๋อตก
ชิบหายแล้ว
คือกูเล่นไม่เป็นเฉยๆเลยเอาจริง
โอ้โหแม่งวิ่งไวกว่ากูเข้าแล้ว
เห็นอะไรแล้วกดโดดเลยใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตายแล้ว
ที่เก้าเรามีที่เก้าเรามีปัญหานะ ชิบหายละอันนี้คือเราตกรอบไหมนะ
อืม
โอ้ยตกรอบ
มันไม่เข้าอ่ะ
ใจอ่ะ
อะไร
โอ้ยไม่เป็น
นั่นเป็นไร
ไหนนะ
แต่ด่านที่ดูเฟย
โหใส่ลายเดียวกัน
ก็ได้มาจากตามเมื่อกี้นั่นแหละ
คนละสีไง มันก็คนละสีปะ
เอ่อตอนตอน
เนย
เออ
นี้เด่น
รู้ยังว่าสีฟ้าข้างในคืออะไรนะ
แต่แต่ตอนนี้กูเด่นอยู่คนเดียวน่ะ
เออนี่ไง
จับคืออะไร
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ก็ลองจับคนอื่นดูอะ
ยายยังไม่เราไม่จับกัน
ได้อยู่กระโดด <clears throat> กระโดด
โอ้ย
กระโดด แล้วล่ะ ข้างหน้าแบบ สุดยอดมาก
เหรอยังไม่ไปถึงเลยอะ
เออแต่อุ้ยเชี่ย สัตว์อุ้ย เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย มาแล้ว
ชิบ
ไกล
เฮ้ยเฮ้ย
หายแล้ว
เลยอ่ะ
กูเข้า
ไอ้
ตอนนี้กูคือ
มึงไปเข้าดิเพื่อน
ไอ้ตรงเนี้ยเออ
คือกูเข้าละ
อุ้ยไกลเลยอ่ะเพื่อน
อยู่ตรงไอ้เนี่ยเนี่ย
นี่นี่เธอเธอเธออุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ยเอ้ยออกฟุกมาเฉย
งงเลย
เดินเดินล้อริม นั่นแหละ สวยอันเนี้ยโอปะอัง
โอ้
เฮ้ยกระโดด
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนเด้ง
เฮ้ยต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว อีกสิบแปดวิ
เป้าเป้าตรง ว้าย
ช่วยด้วยชีวิตกูรันทดมากเอ้ย
<laughs>
ตลกเหรอเอ้ยเพื่อนเล่นเหรอ
เปาเราจะแพ้แล้วเว้ย
ลืม
ไอ้ทอ
ทำไมวะ
เปา อะไรเพื่อน
เออ เออเราไม่ทันเลยออกออกวะ
มันผลักกูอะ
โห
อีกแล้วเหรอเราเนี่ย
เอซีออกเลย
ปีศาจผีสามตัว
ค่ะเป็นผู้ฆ่าผี
ผู้คุมวิญญาณนะนี่ผีสามตัว
<laughs> ขิมเซียนเกมนี้เหรอ
เข้ามา
บีบเจียนเลยบีบเล่นครั้งแรกน่ะ
ไม่ได้ข่าวครบ
เข้าแล้ว
เอ๊ บีบข้าวหลังในที่เดียวเอง
เอา
ไอ้เปล่า
ไอ้เปาอีกแล้วเหรอ
<laughs>
กูกำลังเดินอยู่เพื่อน
ให้ตัวนี้อีกแล้วอ่ะ
คนเรามันก็ต้อง
กระโดดกระโดด เอ้าเราตกรอบ
เรา
ว่ามีอยู่สามคนเลย
อ๋อเออเนาะ
เราเล่นโซโล่กันดีกว่าปะ ต่างใครต่างกันนั่นนะเว้ย
โซโล่ ตายแล้วโซโล่
อืม
ดูยากจังหวะ
มาแล้วเฮ้ยของใครของมันนะเว้ย go
เอ้ยเธออย่าหยิกเขานะ
ไม่ฮะหยิกกันเลยเหรอ กระโดด
ทำไมจะหยิกกันเลยเหรอ แค่นี้คือจะหยิกกันเลยเหรอ
เออทำไมทำไมเขาต้องหยิกเธอก่อน
ทำไมกูต้องรัง
ตั้งแต่
โอ้ย
หายตลอด
จะหยิก
แต่ตอนนี้เขานำเธอแล้วเนี่ย
ไม่เข้าใจ
<laughs> เอ้ย
เฮ้ย
กระตก โอ้ย
ได้อยู่ ผมแมปแมปแมปเก่ามากอะไม่ใช่ผมพอกัน
เขานำเธอ
เอ๊ะ โห
โอ้ย
แต่ตอนนี้คือบิ่มนำ
โอ้ยโอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
เอาข้ามมาได้เฉยเลยงง ข้ามทางลัด
อุ้ยได้แล้ว
เจ็ดเนี่ย ให้ด้วยอุ้ยกระเด็น
เอาไปทางนี้กัน อุ้ยกระเด็น
ลงไปเลยอ่ะ
โอ้เชี่ย เฮ้ยผมแม่งวางมาตรงนี้ให้
เอื้อ
อ่า
เฮ้ย กูคนแรกปะเนี่ยไอ้เชี่ยกูที่หนึ่ง
จริงเหรอ
เออ
อ่ะ ตอนแรกแล้วเนี่ย
เย่
โอ้โห
ไอ้ตรงเนี้ย
อ้าวแล้วพี่เปาพี่เปาเฮ้ย
ติดตรงนี้เนี่ย
โอ้ยติดอ่ะแล้วทำไงเอ้ย
อุ้ยได้
แล้วเปาไปจับคนอื่นทำไม
จะไม่ อย่าอย่า
ไปรังแกเขาอะ
อย่านาทีเจ็ดเลยอ่ะ
กูไม่รู้ว่ามันขึ้นไปยังไงอ่ะพุ่งเหรอหรือว่าอะไร
เลยไปเร็วนะ
ไหน
เอ้ยมัน
อยู่ไหนวะไอ้เปา
เนี่ย ฮะ
เออไม่เขาอ่ะอุ้ยได้
มัน มันต้องทำยังไง
มึงมึงมึงพุ่งมึงพุ่งคือคลิกขวานะเว้ย
เลยระวังโดนจับเลยวิ่งเร็ว โอ้ยโอ้
เปามันจะได้เล่นไหม ไอ้เหี้ยชน
ย
ไม่กูสงสัยว่า
เราเรามองมันอย่าเพิ่งชน
มันต้องพุ่งมันต้องพุ่งแต่มันมันต้องรอช่องก่อน
อยู่
นั่นน่ะเอาเว้ย
อยู่ขอบขอบเออเออนั่น
เอ้ยได้แล้ว
ไม่ไม่
แหละนั่นแหละเร็วเร็ว
เฮ้ยอันนี้คือเราเข้ากัน
กระโดดกระโดด
ระวังโดนจับระวังโดนจับระวังโดนจับ
ครบแล้วใช่
เออเข้าแล้ว
เย
เย้้
เย้
เย้ผ่านหมดใช่
ไอ้พวกสาหร่ายอะฮิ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 
อ่านหมด เฮ้ยเฮ้ยปากแซ่บเหรอ
น่ากลัวเป็นกบด้วยอ่ะ
มันกบอ่ะเออ
แต่นี้คือเธอจะแบบเธอเกลียดเลยใช่ปะ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่า
ไม่รู้ไม่เคยเล่นสักอัน
อย่างนี้ต้องแบบ
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ที่โหลอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เอ้า
อ้าว
ข้างๆกูนี่ใครเนี่ยบีมเหรอ
เฮ้ย โกโก
เอ้าทำไมของกูมีเมาส์ขึ้นด้วยอ่ะ
ไม่รู้ของแต่ไอ้
เอ้าโคตรเนี่ยเลย
ตาตาแรกของกูก็มีเมาส์ขึ้น
บวมอย่างเงี้ยโอ้ยร่วงเลยอ่ะ
เอ้าหล่น
ทำไมไม่หาย
โอ๊ย
โอ้ย
เชี่ยตก
อยู่ดี
โอ๊ย
เฮ้ยอยู่กันสามอยู่กันสี่คนเลยน่ะ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ช่างมันเถอะวิ่งก็ได้อะ
ดูดีว่าใครจะคนแรก
โอ้ยกระเด็นหมดแล้ว
โอ๊ยกระเด็น
เฮ้ยจะคนแรกอีกปะเนี่ย
แล้ว
อีกแล้วเหรอทำไมเก่งจังวะ
อันนี้ไปทางไหนวะ
โอ้ยตกไอ้เหี้ยโอ้ยไม่คนแรกแล้วมั้ง
เอ้าตก
อะไรเนี่ยตก
คน
เฮ้ย
ในคนที่สาม
โอ้คนที่สี่
นายไปริมริมเลยนายไปริมริมเลยอย่าไปสู้กับพัดลม
เฮ้ยอันนี้คือเนยอยู่กับเปาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
กู
เวลา
แล้วแล้ว
ก็ไม่รู้กูแต่กูไม่เห็นเลยนะ
มันลอยนายอยู่เฉยๆเลย
แล้วแล้วคือเธอไม่ลอยไปอ่ะ
เอ้ากูตก
อ๋อ
เอ้ากูเข้าแล้วเย่
อ๋อเหรอ
เอ้ย เธอเลยสี่คน
นี่ไงพวกอ่อน
เอ้ยเข้าเฉย
เฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตึงตึงตึง
ทำไมตัวกูมันล่องหนวะ เชี่ยอะไรวะเนี่ยมันดูกระโปงจังวะ
ไม่ได้
เอ้ย ตก เข้าได้สิบเอ็ดคน
ที่ข้างบนแหละไม่เอาไม่เอาทางเร็วละ
เอ้ยได้เฉย เอ้ยจู้
ตกรอบแล้วไม่น่าเลยอะทางเร็วเนี่ย
เออ
โอ้ยลายตา
เออโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
จะได้ไปตอนไหนนะเฮ้ย
โอ้ยกูงงว่ะเอ้ากูตก
เอาตก ไม่เอาทางเร็วพูดจริง
มาโอ้ยได้แล้ว เอาว่าใครอยู่ข้างหน้าวะเธอเหรอ
เขา
แต่เขาเห็นเธอตกไปแล้ว
โอ้ยร้อน
โอ้ย
โอ้ยร้อน
ทำไงดีชีวิต
เฮียเฮีย
โอ้ย
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูลื่นตก
โคตรเลย เป่า
โอ้ยชิบหายแล้ว
เมื่อกี้กูเกาะใครไปวะแม่ง
ไอเป่ามันเกาะกู
โอ้ย
กูล่วงลงมาเลยอะเวลาเราเลย
เฮ้ยที่สอง เย้
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยแล้วไอ้เป่ามันจะเข้ารอบแล้วนั่นน่ะ
นี่อ่ะโคตรชิว
ชิบหายแล้ว
อีกสี่คน
โอ้
อุ้ยทำไมเธอมาทางเนี้ย
ทำ
เอ้า
ขุนน่ะ
แล้วต้องไปทางไหนอะ
ทางแบบขวาเห็นปะ
โอ้ยอยู่ด้วยกันด้วยโอ้ธรรมดาครับน้องๆคือแบบพอดีเก่งเกิน
โอ้ยลูก
เฮ้ยทำไมกระโดดนั้น เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบิ่มเฮ้ยชิบิ่มตก
ไม่ได้อ่ะ
อีกยี่สิบวิยี่สิบวิ
อีกสามคนอีกสามคน แล้วก็ไปทางเออ
เฮ้ยมันสไลด์ได้ยังไงอ่ะทำไมตอนกูไม่เห็นสไลด์
เออกูไม่รู้กูตอนแรกกูสไลด์เหมือนกัน
อุ้ย
อืม
เย
โอ้ยแค่เราแบบแค่เราก็สี่คนแล้วน่ะ
้
ในเนี้ยแบบสิบเอ็ดคน ใช่ใครก่อนอ่ะ
ไอ้
เราช่วยกันผลักคนอื่นเร็ว
โอ้ย
ระวังเราจำทางมาไม่ได้นะ
ก็ชงโคตรชั่ว
ถ้าเกิดเราตกอ่ะ โอ้ยผลักไอ้แมว
พี่ไหวแล้วเหลือใกล้
กูเกาะเกาะ
ผลักไอ้แมวผลักไอ้แมวไอ้แมวไอ้แมวนั่นอ่ะ
เราปะเนี่ย
เกาะอุ้ยอีสาน
ไอ้ อุ้ยใครตกอ่ะ
ไอ้สานใครผลักกูวะ
แล้วกูไม่ทีมเดียวกับ
พอตกเยอะ
กูนี่
มันอ่ะ
ไอ้พอตกเยอะข้างหน้าเลยเชี่ยเชี่ย
ใช่ข้าง
ริมสุดไปริมสุดเห็นปะ
ๆสุด
ตรงเลยตรงเลยเข้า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  เย้
โอ้มันผลักกูว่า
เพื่อนมึงหยุดดูก่อนนะ
ไอ้เหี้ยแม่งผลักกูโคตรเลว
โอ้แต่เหลือน้อยแล้วน่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่ผ่านแน่เลย
ต้องตกไปกี่คนวะ ตกไปหกคน
นี่คือเหี้ยอะไร
มันจะมีแน่ผักตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันมีรถไอ้นั่นด้วย มันมีรถบล็อกที่ยืนอ่ะ นี่เราต้องแบบค่อยๆ เฮ้ย เชี่ยละ
มันคืออะไรอ่ะ
เธอกระโดดมา เธอระวัง
เฮ้ยข้าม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 นี่ก่อน มีคนตกไปแล้วคนหนึ่ง
ต่อเพื่อน
ด่านนี้แสดงว่ามันก็เกาะดีอะดิ
อะไร
ไอ้เชี่ยเชี่ย
ใครตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาจะอยู่สู้เพื่อเธอเอง
เธอสู้สู้
บีมล่ะ
พิมสู้สู้
อ้าว
ได้
อ้าว
บิมตกไปแล้ว
อ้าวมีคนตก
ได้ เธอเธอกระโดด
ภาพมันไม่ตรงกัน
เพื่อน
กระโดดแล้ว
เชี่ยเชี่ย
อุ้ยเธอกระโดดแล้ว กระโดดเออ
เหลือหนึ่งคน
เธอ
อีกหนึ่งคน
ต่ำคนเดียวต่อมันจะสู้
สู้ๆนะ โอ๊ย
แล้วทำไมพื้นมันไม่หายอ่ะ
มันจะหายก็แย่อยู่นะ
เอ้าก็เหลืออันเดียวไง
อันอันเดียวมัน
มึงลองเกาะอีกคนหนึ่งดู
เห็นไหมต่ำตกไปแล้ววะ
เล่นไม่ได้เย้
เฮ้ย
เย
เฮ้ย
เย
แสดงว่า
้
เย้
เกมหนึ่งมันก็นาน
เออก็ถ้าเกิดมึงอยู่ต่อได้อะ เฮ้ยแต่เราก็อยู่ด่านท้ายๆเลย เอาวะ เนี่ยซามูไรยอดนักรบเห็นปะ
มาแล้ว งานงานอ่ะ
โอ้ยพังประตู
คืออะไรอ่ะ
ประตูยังไงวะ
ก็มันจะมีประตูบานหนึ่งที่แบบเออสุ่มอะว่าบานไหนพังได้บานไหนพังไม่ได้มันก็จะแข็งว่าเปิดออกไปไม่ได้
จะมีประตู
วิ่งตามชาวบ้านได้ไหม
ใช่นั่นแหละ ตรงสเต็ปแต่เราก็คง
วิ่งเกาะชาวบ้านดีกว่า
เอาเลยเพื่อน
แปลก
ของมึงแบบชมพูเหลืองเหรอเปล่า
ใช่
อ่ะแล้วของเธออะ
ของเขาชมพูฟ้าสีอ่อนๆเขาคือคนแรกที่จะเข้าเส้นชัยแล้วเข้า
อ้าวเหรอ
เฮ้ย
แล้ว
ๆไม่รู้ เย้
รอด
ไทเซราท็อป
แล้วโตเหมือนไอเปาแม่งสีดู
เออโคตรเยอะอะโคตรเกลื่อนอะ ทั้งเกลื่อนทั้งเลือนอะไอไอตัวเนี้ย
ของของดีก็อย่างเงี้ย
เหรอ
เกลื่อน เกลื่อนตลาดอ่ะ
มึงไม่ unique เลยเหรอเพื่อน
จอขาว
อันนี้แก
เฮ้ยอันนี้แก
ไม่ชอบอ่ะ ชีวิตที่
อ๋อมันคือนั่น
เล่นไม่ได้
เมตรยี่ยี่สิบเมตรก็รับได้สี่สิบคน ใช่ไหมใช่แหละ เลสคือแบบวิ่งแข่ง เอาเว้ยเอา
ไม่มัน
ไม่
เว้ย
ไม่เหมือน
เลย
เฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมว่ะ
เดิม
อุ้ยอุ้ยติดอุ้ยมันไอ้เหี้ยกูโดนขวางภาพ ไม่เชื่อแล้วกูอยู่ที่สุดท้ายเลย
มึงระวังแพ้นะแบบมึงนั่งดูยาวเลยนะ
ก็จริง
เออ
สวยละ
เอาเชี่ย ตกได้ไงเนี่ย
เธอ
โอ้แล้วมันยาวอยู่
เขามาตามเธอเนี่ย
ไม่แต่มันได้แต่มันได้
อู้
เอ้ย มาว่ะ เหลือแปดคน
ได้อยู่แล้วเนี่ย ใช่
เฮ้ยเธอ
เนี่ย ไปข้างๆได้แน่
ไม่ไม่ไม่แวนแล้วเขาเหรอ
ไปไหนที่แปดถึงที่เก้า
วิว
ไอตัวนี้คือทำอะไรอ่ะ
ปะ
ไอ้เปา
อันนี้ทำอะไรอะ
มันเดินได้นะ
มันเดินเลาะไปเลยทำไมไม่
คือแม่งช้ามากเลยอ่ะ
เปามึงมึง
เดินเลาะไปเลยมันเดินเลาะได้
เออ กระโดดกระโดดเออ
กระโดดอย่าพุ่งกระโดดไปเรื่อยๆอย่าพุ่ง
เออ เออกระโดดกระโดดกระโดดไปอีกฝั่งเลย
อย่าพุ่ง
โดดโดด
กระโดดฝั่งนู้น อันนี้
มี
เฮ้ยยังรอด
เปาไปไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้ายซ้ายซ้ายอันนี้นาน ไอ้สัตว์ไม่ฟังกู
อ้าวเชียละ
เอ๊ะ
เชี่ย เชี่ย
ตัวปออยู่อ่ะ
อ้าวอ้าว
เอาเฮียกูไม่ผลักกูไม่ได้
ทีมเดียวกัน
มันเฉลยแล้วนะ
ผลักใครเลย กูเกาะอย่างเดียวเลย
มันดันอ่ะรัวๆก็ได้สีส้มหมดแล้วนะ
เอ้ยมันเสี่ยงดวงให้ตานี้มีคนเสี่ยงดวงให้ เชี่ย
เอ๊ะไป
ไปตรงนู้นดีกว่า เฮ้ยเธออย่าเกาะเขานะ
เฮ้ย
เอ๊ะมารับกูหน่อย
เสียเชื่อมกันเฉย
เดี๋ยว
เฮ้ยเขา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 
เย้
เฮ้ย
ไอ้เปามึงเหี่ยวปะเนี่ย
กูไอ้เชี่ย
มึงเหี่ยวเหรอ
ไอ้เชี่ยกูโตก
เป้า
อ๋อ
กูกันในอัดกันเข้าไปสองคน
เปามึงผลักตัวข้างๆเร็ว เฮ้ยเปามึงนั่นได้เปาเปาตรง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 ไอ้เหี้ย
เป้า เป้าตรงเป้าตรงเลยตรงเลยเป้าตรง
เนี่ยเกมกาก
ตัวตึงไปแล้วว่ะ
เอา ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเอาชนะให้อะ
แพ้เลยกันนะ
โอ้โห แพ้เหมือนกัน
เอาเหี้ย
ชิบหายตกไปก่อน
ตุ้ม
ใครไม่รู้อ่ะอ๋อ
เอ้ยอย่ามาทาง
เฮ้ยเธอ เหี้ยแล้ว
เอ้ย
อะไรอะไรไม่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 มีใครทำเลยเลย
ไอ้เชี่ยชิบหาย
กูเลือนละไอ้เหี้ยกูตกไอ้สัส
ไม่บอก เอ้ย
เนยบิ่มตายไปแล้วอ่ะ เนยวิ่งปาดหน้าบิ่มทำไม เนยทำแบบนี้กับบิ่มได้ไงเนยชนะเนยชนะ
ไอ้เหี้ย
เนยชนะ ไอ้ตุ่มเนยวิ่งปาดหน้ากู
เอ้ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เธอ อันนี้คือเธอชนะใช่ไหม
เขาชนะ
ไอ้เนยชนะ
เฮ้ยเธอ
แต่กระโดดไหนเร็วกันอะ
แหมเดี๋ยวนี้มีเต็มเลยป่ะเนี่ย วู้ฮาโลวีน กูดูไม่ว่าเต็มเลย โอ้โหเสร็จพื้นฐานจริง มาไอ้นั่นกูต้องได้บ้างแหละกูไม่เคยได้เลยตรงกลางเอ้ยใครมาดึงกูเนี่ย
โอ้กระเด็น
โอ้ย
ศาสตร์ไม่ได้อะไร
เกือบตก ตกไปแล้ว
โอ้ใครมันตกไปแล้วน่ะ
ตกกูตก
เอ๊ะเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้ยกระเด็นกลับมา
คนที่สิบสอง
เอ้ยตกแล้ว
ด้วย
โอ้ยทำไงอะโดดไม่รอดอะไม่น่ารอด
เอ้ยถูกแล้ว
โอ้ยเธอจะรอด
แล้วตอนเนี้ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยเธอคนท้าย
ไม่ถึง
ไอ้คนนึง
โอ้ย
ตึงเกินอะเพื่อนอะ
อ้าวเปาก็ตกเหรอ
ตก
ตกหมด ชีวิต
เดี๋ยวรอดอยู่สองคน
เฮ้ยเกมกาก
ให้รอดูเนยดีกว่า ตัวตึง
อืม
เฮ้ยนี่ไม่เคย
เธอเข้ารูไหน
ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี
เล่นอ่ะ เรียน
ขวาร้ายขวาขวาร้ายไปขวาไป
ขวา
ย่า โอ้โห
แล้วรออยู่ด้วยกันสองคนนะตอนนั้น
ไม่เหมือนกันเลยนี่
คิมหายแล้ว เออ
แล้วตะกี้ใครเข้าท่อเล็กได้มันน่าจะไปไกลกว่าปะ
ใช่ไหม
เออ
ที่มึงไม่ลอยเข้าไป
เออสงสัย
ลอยไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ย
เอาเธอมาด้วยกันเหรอ
<laughs> ใช่
เกาะเอาไปสองคนอ่ะ
อ่ากระโดดเกาะไม่ถึงไอ้เหี้ย
ต่อไม่ได้
ปึ๊บ
ไอ้เชี่ยเรา
ทันชนะ ดัน ปวดแล้วหมวกแม่มดไปยืนเรียงกัน โอ้ยเชี่ยละ
เอ๊ะไปแล้วว่ะ
เฮ้ยขึ้นได้เหรอ เหี้ย
เออ
เออ
ไป
โอเคอัน
เขาเขาเขาดัน
มันไกลเกิน
มันดัน
เขาเขา
แล้ว
ไปไกลเรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้
เขาเขาดันไอ้เหี้ยนี่แม่งเลย แต่ไม่ต้องขึ้น
ไปอันซ้ายไป
อันซ้ายมันขึ้นได้เหรอ
อันซ้าย มันกระโดดเออ
สวยเอ้า
ไอ้เหี้ย เออ
สู้เพื่อนอึ๊บอีกนิดเดียว
เออ
เออไป
ขึ้น
เอ้ย
ขึ้น
เออ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บเออไป
เออ
เออ ฮึบ
โอ้ยเหี้ย
อ้าว โอ้ เล่นกับบ่ผ่านเตอร์ ไป ชนชน
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ได้อยู่โอ้ยเธออยู่ข้างหน้า
กำลังตามไปเพื่อน
โอ้ย
โอ๊ย
เก็บแบบ
โอ้ยลูก
ไปแล้ว
ทำไมเดียมึง
แต่ละได้โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันจะถึงแล้ว
จะผ่านกันไหมเนี่ย
เลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันจะผ่านไหม
โอ๊ย
ไม่ไม่ได้ที่อ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
เย้ไอ้ตุ้มเร็ว
โอ้
เอ้ย
อ้
โห
โอ้ย
า
ตุ้มเร็ว
เอ้
โอ้
เย้
ไปหนึ่งคน
โอ๊ย
โอ้ยไอ้ที่
โอ้
มันปัดกระเด็นไกลเกินอ่ะ
โดดไปใกล้ๆไอ้ตัวปั่นเลยอ่ะโดดไปตรงกลางตัวปั่นอ่ะมันจะเอออย่างนั้นแหละเออ
มันยังไม่ เออ เออเอากระโดดกระโดดเอากระโดด
เออโดดโดดเออเออ
ยุบ
กระโดด
เออ
ยุบ
โอ้
เอามีคนออกไอ้เขาอีกสองคน
เกมกากไอ้เหี้ย
นี่นี่เออ
เฮ้ยอย่างนี้แหละเนี่ย
ไอไอตรงเนี้ยโกงไปเลยไปเลย
ไอ้พอล็อกออกไป
กระโดดกระโดดไปล็อกขอบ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 
ล็อกคอบเร็วล็อกคอบ ล็อกคอบ
เฮ้ยแล้วขอบเลาะอยู่ไอ้เหี้ย
ทันแล้วไอ้เหี้ยจะได้แล้วไม่ล็อกคอบมึงตรงกลางเลยตอนแรกอ่ะ โอ้ไอ้เหี้ยจะได้อยู่แล้ว
เพื่อนกู
เย้
ออกแม่ง
อ้าว
อ๋อ
เอา
หยอก
หยอก นี่ไงอ๋อมันต้องคลิกขวาถึงจะถลาย ไปแล้ว
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
อุ้ย เกือบมา
เงี้ยโอ้ยล่วง
มันไม่ขึ้นข้างบนน่ะ
ไอ้ ร่วง มันร่วง
เขาก็ไม่ขึ้นข้างบน
ล่วงเหมือนกันล่วงเหมือนกัน
ได้อยู่
หายไปลูก
เออไหลไปเร็วกว่า
เฮ้ยตรงกลางตรงอ๋อไม่ใช่เกือบแล้ว เฮ้ยมันมีที่บูธ ไอห่าแล้ววิ่งเฉย เอาเว้ยเอาเว้ย
ขอบ
เฮ้ย
เฮ้ยใครเป็น
เย่ผ่าน
นี่ไงไปลูกขอบ
คนวะ เฮ้ย
เหมือนมีตัวเหมือนคิตตี้ด้วยอ่ะมีคิตตี้ด้วย
เออมีข้างคาวด้วย
เออน่ารักอ่ะ
อ่ะ แล้วก็มีหมูมังกรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เออเออ ไม่รู้อะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
ฮัน
กำลังเป็นหนูแฮม
ดูไม่ง่าย
ไล่ล่าเหรอ
สเตอร์
เลยว่ะ
เราต้องทำอะไรอะ กดปุ่ม
กดปุ่ม
ทูสกอร์
เพื่อคะแนน
มันอยู่ไหนเนี่ยหายต้องเยอะ มันปุ่ม ไอ้เหี้ย โอ้ไม่ได้ชิบหายละ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ปุ่มเลย เอ้ยได้หนึ่งละ นี่แย่งแม่ง เฮ้ยใครเนี่ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยตรงนี้มันเหลืองพอดี
คิดว่าแล้วได้สองปุ่มเอง
สามเหมือนกัน เขาเหลืออีกสองอัน
เขาเหลืออันหนึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย
อีกหนึ่งอันละ
เร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว ฮึบ
เอ๊ะ
เอ๊ะไอ้ตรงเร็วอย่าเร็ว
เออ
มีเหรอ
โดดขึ้นไปข้างบน
นั่นน่ะ
ข้างบนมีปุ่มเยอะโดดขึ้นไปข้างบน
ก็ได้โดนแล้ว เอ้ย
โอ้ชิบหายแล้ว น่ะเออ
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ทำไมร่วงมาวะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ
อุ้ย้
เป็นไร
โดดแล้วมันร่วงลงมา
มีเอเลี่ยนด้วยอ่ะเอเลี่ยนโคตรสวยโอเค
ผมกินข้าวแล้ว
มาชิงชัยกันเลย
อ๋อ เราต้อง
ตายแล้ว
เราต้องเอาชัยชนะกลับมาให้
Survivor
ไม่เอาชัยชนะมานะ
ทีม ทีมเอามาหุยอะไรวะเนี่ย
โอ้เฮีย
วิ่งแข่งเหรออะไรอะ
กี่ตัว
มันก็หมุนไปเรื่อยๆอ่ะ
Run from the fun
สิบ คน ตกเออตกรอบสี่คนก็คือผ่านละ โอ้โหแล้วกิ้งทั้งคู่เลย โอ้ย
ลูกขนุนเลยอ่ะ
ตกอีกหนึ่งคน เอ้าบิ่มตก
อ้าว
โอ
ไปแล้วป่ะเนี่ย้
ตกไปแล้ว แอะ
เอ้ยเหลือตอนนี้เหลือแค่เธอละตัวแทนหมู่บ้าน
ในในใน
อ้าว
ในทำได้
อยู่ข้างๆคาวด้วยนะ เนี่ยสกังอะเห็นปะ อ่ะหยิบหยิบบอลหยิบบอลเอ้า
แล้วโยนใส่มันจะได้เด้งร่วง
อ๋อจริงๆเธอดอทเอาก็ได้นะ จริงๆถ้าเกิดเธอถือไปนานๆแล้วมันแล้วคือมันจะระเบิดคามือเหมือนกันนะ
เลย เออ
เธอคลิกค้างนะ
จริงๆเลยวิ่งหนีเอาก็ได้นะ
เออ
ระวังเดินไปโดนลูกหลงนะเนย
ไม่แต่ยังไงเขาว่าเธอเขาแต่ยังไงเขาว่าเธอต้องสู้อ่ะโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เร็วจัดเลย
ไปแล้วไม่เป็นไร
ไปแล้ว
เออ
ออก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 ไป
เอาเอาเอา
โอเคปิดคลิป